ทุกคน ผมมีเรื่องเหลือเชื่อจะเล่าให้ฟัง คุณเคยคิดไหมว่าอารยธรรมโบราณอาจไม่ได้มาจากมนุษย์ ผมเจอหลักฐานที่น่าตกใจบางอย่าง ลองดูภาพสลักโบราณนี้สิ เห็นไหมว่ามันคล้ายกับยานอวกาศ แล้วนี่ล่ะ โครงสร้างหินขนาดมหึมาที่มีรูปทรงแปลกประหลาด มันดูเหมือนแท่นปล่อยจรวดมากกว่าอะไรที่เราเคยเห็น เพื่อนผมที่เป็นนักโบราณคดีกระซิบกับผมว่า รู้ไหมว่ามีการค้นพบโลหะผสมที่ไม่รู้จักในโลกนี้ ในซากปรักหักพังเหล่านั้น บ้าไปแล้ว และที่น่าตกใจที่สุดคือตำนานพื้นบ้านที่เล่าถึงเทพเจ้าจากฟากฟ้า ผู้มอบความรู้และเทคโนโลยีให้แก่มนุษย์ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแล้ว หลักฐานเหล่านี้มันเชื่อมโยงกัน มันบอกเราว่ามีอารยธรรมขั้นสูงจากนอกโลก เคยมาเยือนโลกของเรา และอาจเป็นผู้สร้างอารยธรรมมนุษย์ด้วยซ้ำ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจที่เรามีต่อประวัติศาสตร์